19 ตุลาคมนะครับ วันที่เราเริ่มสัญญาที่นี่ แล้วก็เป็นวันที่สุดท้ายที่เราจะสิ้นสุดสัญญาของที่นี่เช่นเดียวกัน วันนี้เราก็จะมาทำพิธีถอดป้ายนะครับของเรากันนะครับ ก็คือป้ายอนุญาตต่างๆ ป้ายที่เป็นรูปเราแล้วก็ป้ายชื่อคลินิก สาขานี้เป็นสาขาที่ import หลวงพ่อมาจากร้อยเอ็ดเลย คือ import มาเลยจากร้อยเอ็ดนะครับ มาเองทำทุกอย่างเอง แล้วก็แบบนิมนต์หลวงพ่อมาเองจากร้อยเอ็ดสมัยที่แบบ คือป้ายเวอร์ชั่นแรกเลยนะที่เราทำที่ The Ritz Clinic ทำอะป้ายเวอร์ชั่นแรกเลยอะ เสร็จแล้วอ่ะ ขอแจ้งลูกค้าทุกคนอย่างเป็นทางการในวันนี้ว่า ไม่มีสาขา Terminal 21 พระราม 3 แล้วนะครับ เราไม่อยู่ที่นี่แล้ว 19 ตุลาคมเป็นต้นไป ก็มาถึง Terminal 21 พระราม 3 แล้วนะ ก็คืออันนี้เป็นห้างที่ยังไม่เปิดนะ ต้องบอกก่อนนะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปดูข้างใน ซึ่งเราก็ต้องไปตรวจเช็คร้านเราว่าแบบถึงไหนยังไง คือของที่ว่ามาในกระดาษอ่ะมันไม่มีทางเหมือนของจริงอยู่แล้ว มันจะมีเรื่องของสร้างได้สร้างไม่ได้ พื้นที่จริงกับในรูปไม่เหมือนกัน ต้องบอกว่ามัน off plan ที่เนี่ยคือ off plan แต่ก็เซ็นสัญญาไปแล้วก็ต้องลุยต่อ ตอนแรกคุยคืนพื้นที่ด้วย The Ritz Clinic ของเราก็จะเปิด 20 ตุลาคมนี้เพื่อที่จะดำเนินการพร้อมห้างเลย ปาหนึ่งสองสามเริ่มต้องเปิดว่าอะไรไม่ได้ถ่าย vlog นานมากเลยชีวิตนี้
ทำไมมาห้างตอน3
แล้ว
ทุ่มครึ่งคะ
มีเหตุผลเดียวอยู่แล้ว <laughs> จังหวะเนี้ยตอนนี้อยู่ที่ Terminal 21 พระราม 3 มาบ่ายๆน้อยอ่ะ last day ที่นี่วันที่ 19 ตุลาคมนะครับ วันที่เราเริ่มสัญญาที่นี่ แล้วก็เป็นวันที่สุดท้ายที่เราจะสิ้นสุดสัญญาของที่นี่เช่นเดียวกัน ก็จะมาปิดสาขาและเป็น สาขาแรกของ The Ritz Clinic ที่เราปิดแบบปิดจริงๆ ปิดจริงๆ ปิดแบบ-1อ่ะ ปิดแบบจำนวนสาขาหายอ่ะไอ้รอบก่อนของสาขาบางนาก็ยังแบบแค่โยกย้ายที่ใช่ไหมอันนั้นมันเป็นเหมือนปิดกิมมิค <laughs> ปิดย้ายที่ อันเนี้ยปิดจริงๆนะครับเพราะว่าสาขา Terminal 21 พระราม 3 คือ ไม่ไหวแล้วใช่จริงๆไม่ไหวมาระยะหนึ่งแล้วแหละเป็นที่ที่เราทำเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นอะทำเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีทำเท่าไหร่ก็ไม่ work นั่นแหละของเราแบบไม่ได้จริงๆพี่ๆคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างที่แบบทำธุรกิจแล้วก็เปิดร้านอยู่ใน Terminal 21 พระราม 3อ่ะ ใครแบบมีวิธี success ยังไงก็บอกด้วยแล้วกันนะครับแต่ของเราไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็เลยวันนี้มาปิดสาขากันน้อยอ่ะปิดจริงนะอันเนี้ยปิดจริง ปิดจริงไม่ดึงดราม่านะฮะนี่ไม่ได้มานานมากแล้วนะเธอ3 ทุ่มนี่ห้างเขาปิดกันหมดแล้วเหรอ
ว่าปีนี้เดี๋ยวนี้จะไม่เปิดสาขาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ปีนี้ไม่มีแล้วครับเพราะว่าปีนี้เน้นทำหลังบ้านให้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยไปเปิดเพิ่มจริงๆ total the list ตอนนี้มี10ลบ1ก็จะเหลือ9ตอนนี้คือเหลือ9เดี๋ยวไปสวัสดีพี่ๆเขาก่อนสวัสดีนะครับนี่มา นี่คือโอ้เขาแพ็คของไว้แล้วนี่เขาแพ็คของไว้แล้วนะเนี่ย เตรียมย้ายก็เยอะอยู่นะสาขามันมีอะไรเยอะแยะวะ <laughs> จริงๆกติกามันก็จะมีณเวลาวันที่สิ้นสุดสัญญาจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกับห้างว่าห้างจะแบบบางห้างก็ใจดีเขาก็จะให้เราแบบว่ามีระยะเวลาในการรื้อถอนอะไรเงี้ยแถมมาให้แล้วก็ค่อยรื้อถอนให้มันเสร็จอะไรเงี้ยครับบางห้างเขาก็ล่นระยะเวลาให้เราไป manage เวลาเองเงี้ยอย่างที่เทอร์มินอลพระราม 3เขาก็ใจดีอย่างเงี้ยครับให้เราเหมือนยืดระยะเวลาออกไปเพื่อให้เรามีเวลารื้อถอนอะไรประมาณนี้การรื้อไม่ยากใช้เวลาไม่เกิน10วันก็รื้อเสร็จแต่จริงๆอีกวิธีการหนึ่งที่เขาทำกันเนี่ยก็คือการเซ้งคลินิกสมมติว่าเราไม่อยากอยู่ในพื้นที่นี้ต่อเนี่ยเขาก็จะปล่อยเซ้งคลินิกให้คนอื่นมาเช่าต่อแล้วก็ใช้ ห้องเฮิงใช้ของที่เราสร้างไว้อย่างเงี้ยสแตนเลสอย่างดีพวกนี้ใช้ต่อไม่ได้นะพวกนี้ทิ้งนะจริงๆเขาจะใช้วิธีการเซ้งกันเอาอย่างน้อยก็ได้เงินมาบางส่วนกลับมาบ้างแต่ว่าของเราอ่ะไม่ใช้วิธีการเซ้งเพราะว่าเราก็ถือว่าตรงนี้มันเรียกว่า Service Flow เนาะเราก็ถือว่า Service Flow ต่างๆมันก็ถือเป็น Know How ของเราไม่อยากให้หลุดไปที่คนอื่น เราก็เลือกทำลายดีกว่าถ้าหลุดไปที่คนอื่นเขาก็จะรู้ว่าวิธี service ของเรามันเป็นยังไงหรือวิธีการ manage ห้องของเรามันเป็นยังไงเนี่ยครับเราก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ ก็ยอมทำลายดีกว่าแต่ว่าอะไรที่เก็บได้นี่ก็จะเก็บไปเนี่ยของที่เนี่ยครบหมดเลยนะคือเครื่องมือเครื่องไม้ที่อยู่สาขาพระราม 3นี่คือ เต็มที่นะครับแล้วก็แบบเนี่ยอย่างดีของยังไม่เก่าเลยดูดิเนี่ยของอยู่นี่ยังไม่เก่าเลย ไฟเริ่มตกแล้วเหรอ <laughs> เนี่ยดูดิอุ้ยไฟเริ่มตกแล้วเหรอ ทำไมมันวืบอย่างเงี้ย มันมีอะไรบอกเหตุปะฉันเชื่อเรื่องรางบอกเหตุนะเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะเธอเอาเหรอท่านมาลาเหรอทำไมมันวืบอ่ะเรื่องนั้นน่ะฉันเรียนมาแล้วมันมีอะไรอธิบายแล้วเรื่องนี้มันไม่มีอะไรอธิบายเชื่อไปก่อนเราอย่าคิดว่าอะไรมันไม่เป็นจริงเขาเมื่อกี้ตั้งแต่มายังไม่วืบเลยขนของวืบเลยอ่ะ น้อยอ่ะ
เจ้าที่ไม่ให้ไป
เจ้าที่เหรอเจ้าที่รักเหรอทำไมรักเราไม่ดูแลดีๆแต่แรกทำไมไม่เปิดการมองเห็นให้แต่แรก <laughs> ฮะเจ้าที่ ทำไมรักเราไม่เปิดการมองเห็นให้แต่แรกอ่ะปิดกั้นอยู่นั่นแหละทำตัวเป็น TikTok นะเจ้าที่ที่เนี่ย อุ้ยวืบวืบอุ้ย คนลุกวืบใส่อะไม่เล่นอุ้ยอุ้ยไม่เล่นนะขอโทษครับไม่เล่นนะ เธอบ้าไม่ได้นะจริงๆว่าไม่ได้ ออกมาก่อนดีกว่าดูซิมันจะยังวืบอุ้ยแต่ใจกูไม่ดีไปหมดแล้วตอนเนี้ย เราเกะกะไหมเธอว่าเราเกะกะเขาทำงานไหมเราไปห้องนี้ที่มันใหญ่ขึ้นดีคือวันนี้ก็คือย้ายของที่เป็นกลุ่มของที่โยกย้ายได้พวกของลอยตัวต่างๆเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ต่างๆย้ายวันนี้น้อยอ่ะเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยไปเดี๋ยวพาไปดูหลวงพ่อหลวงพ่อยังอยู่อยู่เลยยังอยู่เนี่ยเมื่อกี้ฉันเดินมาเห็นแล้ว นี่ นี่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  นี่ นี่ สาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ import หลวงพ่อมาจากร้อยเอ็ดเลย คือ import มาเลยจากร้อยเอ็ดนะครับมาเองทำทุกอย่างเองแล้วก็แบบนิมนต์หลวงพ่อมาเองจากร้อยเอ็ดสมัยที่แบบยังแยกร่างทันอะตอนนั้นอะทำเองหมดเลยจำได้เลยมานอนโรงแรมผีสิงข้างๆแล้วก็มาตรงเนี้ยเธอไม่มีโรงแรมผีสิงอยู่ตรงเนี้ย ใช่บอกแล้วว่าอย่าเล่นที่เนี้ยเล่นไม่ได้หลวงพ่อเจิมก็ต้องมาลบมาเอาออก วันนี้เราก็จะมาทำพิธีถอดป้ายนะครับของเรากันนะครับก็คือป้ายอนุญาตต่างๆป้ายที่เป็นรูปเราแล้วก็ป้ายชื่อคลินิก bye bye แล้ว Terminal 21 พระราม 3น้อยอ่ะ หลายๆคนบอกว่าเนี่ยคลินิกเปิดง่าย The Ritz คลินิกไปเปิดที่ไหนก็ปังยังไงก็มีลูกค้ามียอดจะบอกว่าไม่ใช่เสมอไปนี่คือความลับของเราที่ไม่เคยบอกมาเลยว่าสาขา Terminal 21 พระราม 3 เป็นสาขาที่เราอ่ะไม่เคยประสบความสำเร็จเลยตั้งแต่ Day 1 จนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกอย่างนี้มันก็มีความยากลำบากของมันอยู่ซึ่งเราก็แก้เกมแก้กลยุทธ์มาเรื่อยๆเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะลดพนักงานก็แล้วผู้จัดการสาขานี้ไม่มีนะต้องใช้สาขาผู้จัดการสาขาพระราม 2มาช่วยควบดูสาขานี้คือลดทุกอย่างลงแต่เครื่องมือไม่ลดนะเครื่องมือคุณภาพมาตรฐานคุณหมอไม่ลดเหมือนเดิมลดแค่เวรจำนวนเวรคุณหมอลดลงคุณหมอเข้าน้อยลงเพื่อลดค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับทำทุกวิถีทางเพื่อพยุงสาขานี้จนอยู่รอดจนถึงวันสุดท้ายของสัญญาวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดไม่ง่ายอย่างที่คิดน้องพนักงานก็ยังอยู่กับเราต่อครับเราก็จะมีการ move พนักงานให้เขาไปสาขาที่ใกล้บ้านก็ใกล้แถวนี้เราก็จะมีสาขา พระราม 2 กับ ICS ให้เขาเลือกไปเราก็ยังทำงานอยู่ที่ The Ritz ต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ปิดแล้ว ปิดแล้วไฟดับแล้วน้อยจริงอ่ะอันเนี้ย ขอถอดป้ายตัวเองได้ไหมขอเป็นคนถอดเองได้ไหม นี่คือป้ายเวอร์ มันคือป้ายเวอร์ชั่นแรกเลยนะที่เราทำ ที่ The Ritz Clinic ทำอ่ะป้ายเวอร์ชั่นแรกเลยอ่ะอุ๊ย ถอดแล้ว ดึงแล้วนะ เธอ น้ำตาจะไหลอะทำไงดี น้อยอะ ปิดแล้วอะ ปิดแล้วอ่ะทุกคน บ๊ายบายสาขา Terminal 21 พระราม 3 นะครับขอแจ้งลูกค้าทุกคนอย่างเป็นทางการในวันนี้ว่า ไม่มีสาขา Terminal 21 พระราม 3 แล้วนะครับ เราไม่อยู่ที่นี่แล้ว 19 ตุลาคมเป็นต้นไป สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะขออนุญาต ได้เลขอนุญาตบนห้างอ่ะยากมาก แต่วันนี้ต้องมาดึงออกแล้ว นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่มีอีกแล้วสาขาพระราม 3บ๊ายบาย โอเคครับ ปึ๊บโอเค โอเคครับ โอเค ไปเลยละครับ นี่
สำนักงานใหญ่จะเต็มไปด้วยป้ายเดอะริทจ้ะ
สำนักงานใหญ่จะเป็นที่แบบรวบรวมป้าย The Ritz อันเก่าแต่มันสวยไง นี่นะ เดี๋ยวคงปล่อยให้พี่ๆเขารื้อต่อเพราะเรามาแล้วแบบพี่ๆเขาน่าจะแบบรื้อยากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าตอนนี้ The Ritz Clinic อัปเดตนะวันที่ 19 ตุลาคมปี 2568 นะครับ The Ritz Clinic ของเราเหลืออยู่ 9 สาขานะครับตอนนี้นะครับสาขาอื่นๆเนี่ยยังให้บริการตามปกตินะครับก็ยังมีแค่สาขา Terminal 21 พระราม 3 นะครับที่ปิดให้บริการนะครับอย่างถาวรนะครับเราจะมีสาขาที่ไหนเพิ่มอีกนะครับใครอยากให้ The Ritz Clinic เนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับขอเป็นในกรุงเทพก่อนละกันนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามไปเปิดที่นั่นให้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็จริงๆกะว่าจะมาทุบเองแต่ว่าใจไม่แข็งพอ ทำใจไม่ได้ ก็ฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา